สวัสดี เอฟ ซี แฟนเพจนะครับผมวันนี้เราอยู่กันที่หน้าร้านเติร์กแม็กซิ่งบางปะอินนะครับผมวันนี้ก็ผมต้อนรับลูกค้านะครับ จากโซนระยองนะครับ อ่านะครับลูกค้า ระยองใช่ไหมครับลูกค้าจากระยองใช่ไหม ลูกค้าจากระยองนะครับผมนั่งอยู่นู่นนะครับ ก็คันนี้นะครับเป็นล้อ เอส หนึ่ง นะครับ เอส หนึ่ง นะครับขอบสิบเจ็ดนะครับหน้าแปดหลังเก้านะครับเป็น เอส วัน นะครับคันนี้ก็ทำสีแล้วก็ปัดเงาขอบมาใหม่นะครับ งานไทยออโต้ออปชั่นนะครับ สิบเจ็ดนะครับล้อหน้ากว้างแปด off สามสิบห้านะครับผมล้อหลังนะครับ กว้างเก้า off สามสิบสองนะครับงานไทยแท้นะครับใส่กับ Honda City นะครับผม คันนี้ก็มีสตัดปรับเกลียวนะครับโหลดช่วงล่างนะครับอ่าด้านข้างครับก็จะเป็นสไตล์นี้นะครับ ด้านข้างนะครับ ทั้งสองข้างนะครับนี่รีวิวเลยนะครับสวยๆ คันนี้ลูกค้าวิ่งตรงมาไกลจากจังหวัดระยองนะครับจัดเป็นล้อแม็กมือสองนะครับแล้วก็ใส่ควบคู่กับยางใหม่นะครับแลนเซลนะครับสองศูนย์ห้า สี่ห้า สิบเจ็ดนะครับ สองศูนย์ห้า สี่ห้า สิบเจ็ดนะครับ เป็นยางแลนเซลยางไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยรวมแบบสวยมากเลยครับลงตัวครับผม รีวิวหน้าร้านเลยนะครับผม สวยมากครับดูออฟล้อครับ ดูนะครับผม ฝากลูกค้านะครับผมท่านใดที่ขับ Honda City อยู่อยากแต่งแนวนี้นะครับสไตล์แบบนี้นะครับล้อ เอส วัน สวยๆแบบนี้นะครับติดต่อได้ที่ร้านเติร์กแม็กซิ่งบางปะอินนะครับหรือเพจเราได้เลยนะครับ ไกลใกล้ไม่สำคัญครับถ้าต่างจังหวัดเราก็บริการส่งฟรีนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวไปชมภาพนิ่งเพิ่มเติมครับผม